เบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในภาวะหรืออยู่ในเกณฑ์ปกติได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ระดับน้ำตาลของเราอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ รับประทานข้าวหรือแป้งที่มีกากใยสูงนะคะ เช่นข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือนะคะ หรือว่าขนมปังโฮลวีตนะคะ ซึ่งเราสามารถรับประทานได้ถึง1กำมือนะคะ หรือว่า1อุ้มมือนะคะ หรือว่า1ทัพพีต่อมื้อนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นขนมปังโฮลวีตก็สามารถรับประทานได้ถึง1แผ่นต่อมื้อนะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ พยาบาลแนะนำให้รับประทานผักสุกนะคะ ได้ถึง2อุ้มมือเลยนะคะ ซึ่ง2อุ้มมือเนี่ยพยาบาลแนะนำให้เป็นผักใบเขียวนะคะ ซึ่งจะมีกากใยเยอะนะคะ เช่นพวกตำลึงนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกบวบก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ผักบุ้งนะคะ หรือว่ากะหล่ำปีกะหล่ำดอกนะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ แนะนำให้เป็นผักสุกนะคะ นอกจากจะมีกากใยแล้วสามารถทำให้อิ่มท้องนานได้ด้วยนะคะ ข้อที่3เลยนะคะ พยาบาลแนะนำให้เลี่ยงอาหารประเภทข้าวโพดนะคะ หรือว่าจะเป็นฟักทองนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเผือกหรือว่ามันนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้มีคาร์โบไฮเดรตสูง หรือว่าแป้งสูงจะเพิ่มปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่4นะคะ ควรเลี่ยงผลไม้แปรรูปทุกชนิดนะคะ เนื่องจากมีน้ำเชื่อมเป็นส่วนประกอบหรือช่วยในการแปรรูปเพื่อให้เกิดรสชาติหวานขึ้นมานะคะ อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้นได้เช่นกันนะคะ ข้อที่5นะคะ เราสามารถรับประทานผลไม้ได้ทุกวันเลยนะคะ พยาบาลแนะนำให้เป็นผลไม้สดนะคะ เราสามารถรับประทานได้วันละ 1-2 อุ้มมือเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการจิ้มพริกเกลือนะคะ หรือว่าผลไม้เชื่อมนะคะ จะช่วยลดปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดได้ดีทีเดียวเลยค่ะ พยาบาลแนะนำให้เลี่ยงขนมหวานนะคะ ขนมเค้ก หรือว่าชากาแฟนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้มีส่วนประกอบของน้ำตาล หรือว่าปรุงแต่งด้วยน้ำตาลนะคะ ซึ่งน้ำตาลที่เราทานเข้าไปก็ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่7นะคะ เราสามารถดื่มนมพร่องมันเนยได้ถึง2แก้วต่อวันเลยนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ชอบดื่มนมถั่วเหลืองนะคะ พยาบาลแนะนำให้เป็นหวานน้อยนะคะ เราสามารถดื่มได้1แก้วต่อวันเลยค่ะ 8นะคะ พยาบาลแนะนำให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เราจะสามารถควบคุมระดับน้ำหนักตัวของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ และควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในช่วงปกติได้ด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ เราควรรับประทานยาตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ และฉีดยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ทุกครั้งเพื่อเป็นการควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดให้อยู่ในภาวะคงที่นะคะสำหรับวันนี้พยาบาลใส่ใจได้มาแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ และการปฏิบัติตัวในการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ขอให้ผู้รับบริการทุกท่านได้ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ จะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่สูงหรือต่ำเกินไปนะคะ เราจะไม่มีอาการเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมหรือว่าอาการหิวจัดนะคะ จะไม่ส่งผลต่อระบบของร่างกายให้เป็นอันตรายได้นะคะ วันนี้พยาบาลใส่ใจได้มาแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว และการควบคุมน้ำหนักหรือว่าการมาตรวจตามนัดนะคะ อยากให้ผู้รับบริการ ได้นำไปปฏิบัติดูจะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ค่ะ